โอเค
อีกที
จังหวะนี้งัดสุดแล้ว
ผมว่าร
อรอนะ
โตเกียวแล้วโดนลองกองเนี่ยตัดจากด้านหลัง
ไป
นี่ฮะมุมสูงแล้ว แอล ทู เค ฮะเตรียมพร้อมแล้วฮะใครคือแบบรอชาร์เปอร์โตโยใส่กันก่อนเลย
รอรอรอ
เหมือนว่า tag team กันมานะตีแผ่กันล้อมวง
อ๋อ
ถ้าพร้อมแล้วบอกนะ
ตรงนี้
ทีมพี่เต้ย
ใจเย็นใจเย็น
ชาร์เปอร์จะโดนลุมหรือเปล่า
เออดูแล้ว
ได้
เพราะว่าต้องเป็นคนเดินนะเอาแล้วเอาแล้วฮะจอนเห็นก่อนแล้วโดนสวนมา
มี smoke อีกไหม smoke ไปขวาแล้ววิ่งดิ
ใช้ทุกอย่าง
ไปหมดเลยไปหมดเลย
ใช้ทุกอย่างที่
เนี่ยเราเดินตรงกลางได้นะเว้ย
แล้วลองกองวิ่งขึ้นมาโตโยดิวคัลเลอร์ฟูลเห็นจอน
ยิงมาโดนยิง
เอาแล้วนอนที่รถไม่รอดฮะเอาแล้วชาร์เปอร์เดินใส่เลยทีนี้ มาเอาคิวจะมาเอาคิวจอนนะแล้วเบลมอสไปน็อกที่บอยซี่ไว้ก่อนฮะยังไม่ให้ซ้ำเพื่อน
ได้ได้ได้เพื่อนได้
ยังไม่ออกแล้วโอ้โหเรียบร้อยฮะลองกองมาเก็บ
เอาเลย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 
น็อกมิสเตอร์ออย
ใช่ครับตอนนี้เป็นตาของชาร์เปอร์ครับที่มาถึง
ไม่เห็น
ดึงได้ด้วยดึงได้ด้วย
ใจเย็นใจเย็นซ้ายซ้าย
กูเตะกูเตะเล่นหน่อยคิวเล่นหน่อย
เล่นอยู่เล่นอยู่เล่นให้
ได้นะมีบอยซี่ไม่มีปัญหาฮะแต่มิสเตอร์ออยเนี่ยน่าจะชุบไม่ได้แล้วฮะ
ตอนนี้ต้องเล่นกับ smoke ก่อน
ใส่เรียบร้อยฮะทีมสีวาซ้ำออกจากเกมไปสิบคิวตรงนี้
เดี๋ยวตัวไกลเดี๋ยวตัวไกลเดี๋ยวตัวไกล
เอาแล้วเหลือคนเดียวฮะดิวคาราฟูเรียบร้อยฮะโดนมิสเตอร์ซี่สวนมา Sharper Esport ฮะ
เอาไปเว้ย
คิว